สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับช่อง อาร์มโน Channel นะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูไม้ที่ผมอบเอาไว้นะครับ นี่นะฮะ อยู่มุมนี้เลยนะครับ ก็คือ ตัดขยายพันธุ์มานะครับอันนี้ก็เป็นเจ้า ฟิโล เรนดอนมรกตแดงนะครับ ผมก็จะใส่ถุงนะครับใส่ในตะกร้านะครับแล้วก็ใส่ถุงเอาไว้นะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ อบไว้นะครับประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับนี่ผมเขียนเอาไว้นะครับวันที่หนึ่ง นี่ด้านในก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็นี่ก็ตัดมาจากต้นนี้นะครับต้นนี้เลยผมตัดมานะครับมันมีสองกิ่งนะครับผมก็เลยตัดมาแล้วก็มาขยายพันธุ์นะครับ อบใส่ในแก้วเอาไว้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คือ เจ้า ออมนาคนะครับ นี่ ใส่แก้วไว้นะครับ มีช่องไหมนี่ ลักษณะนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็น กระถางนะครับแล้วก็ นำมาใส่ไว้นะครับด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็ ไอน้ำนะครับนี่ เห็นไหม ก็ อันนี้ก็อบไว้ตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับ สามหรือสิบห้าสิบสามนะครับ ก็จะใช้เชือกนะครับแล้วก็ดึงเอาไว้นะครับผมจะดึงเอาไว้นะครับไม่ให้ถุงมัน ยุบลงไปนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็คือเงินไหลมา ด่างขาว นะครับเงินไหลมาด่างขาวต้นนี้ นี่ ก็ใช้เชือกนะครับผูกเอาไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่ในกระถาง ใบใหญ่นะครับแล้วก็ ตั้งไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ใบของเขาเนี่ยนะครับอ่าติดกับถุงนะครับ ก็ป้องกัน ใบเน่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็ป้องกันเอาไว้ นี่ใบใหม่ออกมาแล้วสวยมากนะครับ นี่ใบใหม่ของเขานะครับ สวยมากนะครับตอนนั้นผมได้มานะครับอันนี้เป็นไม้ยอดนะครับ เป็นไม้ยอดตัดสดนะครับจาก สงขลานะครับผมซื้อมานะครับตอนนั้น ก็ได้ อบตั้งแต่วันที่สิบสามเหมือนกัน นะครับ ก็สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่ารอดแล้วนะครับแล้วก็ ใบนี้นะครับเป็นตอนที่ได้มาเนี่ยอันนี้ยังเป็นหลอดอยู่นะครับก็มาอบนะครับก็ คลายออกมาแล้วนะครับแล้วก็สวยมากนะครับด่างนะครับ สวยจริงๆนะครับตอนนี้เนาะ ก็อบไว้นะครับแบบนี้เลยนะครับไว้ในที่แดดรำไรนะครับทุกคน อ่ะ ไว้ที่แดดรำไรแล้วก็ ห้อยไว้นะครับ อันนี้ผมห้อยไว้เลยนะครับ แบบมันไม่ได้มีอะไรมาตั้งอยู่เลยนะครับ ผมห้อยไว้เฉยๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม ไม่มีเลยนะผมมันลอยอยู่เลยเนี่ย ผมใช้ถุงเนี่ย ผูกเอาไว้แบบนี้นะฮะ นี่ ก็ ชุดนี้ก็ พร้อมกันนะครับสองท่อนนี้ อันนี้เนี่ยผมอบไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ดึงนะครับ เพราะว่ามันมีโครงของ ตะกร้าอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้อยู่ ก็ใกล้จะออกแล้วนะครับ ใกล้จะเอาออกแล้ว ส่วนการเอาออกนะครับ ทุกคนครับ เท่าที่ผมเคย เคยลองดูนะครับ แล้วก็ศึกษามาด้วยนะครับ แล้วก็ลองมาด้วยก็คือ ถ้าหากว่า เราเนี่ยนะครับ เปิดปากถุงเนี่ยนะครับ ทีเดียวหมดเลยนะครับ คือหมายถึงว่า แกะเชือกนี้ออกแล้วก็เปิดเลยนะครับอ่ะต้นไม้เนี่ยนะครับ เหมือนกับ เอ่อถ้าเป็นปลาก็แบบประมาณว่าน็อกน้ำนะครับ คือเขาเหมือนกับว่าปรับสภาพไม่ทันนะครับ เหมือนเขาจะช็อกไปเลยนะครับ ต้นของเขาอาจจะเหี่ยวได้นะครับ อาจจะชะลอการเติบโตได้นะครับ ก็วิธีการก็คือ อ่าแกะเชือกออกมานะครับ แล้วก็เปิด แย้มไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เป็นแบบมุมถุงก็ได้นะครับ เปิดแย้มไว้นะครับ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้หนึ่งวันนะครับ ให้อากาศได้เข้าไปนะครับ ได้ อากาศได้ ยังไงถ่ายเทนะครับ เพราะว่า อากาศด้านในเนี่ยนะครับ มันควบแน่นอยู่นะครับ เพราะว่ามันคือการอบต้นไม้นะครับ ก็ ถ้าต้นไม้ได้เจอกับอากาศที่ด้านนอกเลยเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้ต้นไม้เนี่ย เขาเรียกว่ายังไงช็อกได้นะครับ เหี่ยวได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็ เปิดเอาไว้ก่อนนะครับ แบบมุมถุงเนี่ยนะครับ เปิดเอาไว้ก่อนสัก หนึ่งวันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเปิดทั้งถุงเลยนะครับ เปิดทั้งถุงไว้อีกหนึ่งวันนะครับ ยังไม่ต้องเอาต้นไม้ออกนะครับ วันที่สามก็ค่อยเอาต้นไม้ออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะจะตายได้นะครับ พวกนี้ก็ใกล้จะออกได้แล้วนะครับ จริงๆ ส่วนพวกนี้นะครับนี่ พวกนี้ก็คือ ผมอบทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นไม้วางข้อแล้วก็ วางใส่ในหลุมนะครับ วางใส่ในหลุมแล้วก็อบทั้งหมดเลยเหมือนกันนะครับ พวกนี้ก็คือผลผลิตจากการอบทั้งนั้นนะครับ ที่เป็นหลุมว่างๆนี้ก็คือผมได้เอาออกแล้วนะครับ คือผมจะเลือกนะครับผมจะเลือกต้นที่แบบ เอ่อเริ่มสวยๆแล้วเนี่ยครับ ออกลงไปใส่ในกระถางนะครับ ก็จะได้แบบแบบนี้ครับ นี่แน่นมากเลย ก็จะได้แบบนี้นะครับ ที่ผม คัดสรรมาเลือกมานะครับ ช่วงนี้กระถางก็แพงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้นำมาใส่กระถางกันเท่าไหร่นะครับ จริงๆก็คือ ก็คือ นำไปใส่ในกระถางได้หมดแล้วนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็กำลังคิดอยู่นะครับว่า เอ่อไซส์ประมาณนี้นะครับ จะขายต้นละเท่าไหร่ดีนะครับยี่สิบบาทดีไหมนะครับอันนี้คือพลู ราชินีหินอ่อนนะครับเป็น พลูด่างราชินีหินอ่อนนะครับ ดูใบของเขา นี่นะฮะ ถือว่า สวยอยู่นะครับดี ก็ สำหรับคนที่อยากจะลองอบต้นไม้นะครับหรือว่าซื้อต้นไม้แบบตัดสดมานะครับผมก็ กลัวว่าเขาจะตายเนี่ยนะครับก็นำไปอบนะครับก็ ถือว่า ดีเลยแหละครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องอาร์มโน Channel ด้วยนะครับ สงสัยตรงไหนอยากรู้ตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยว ผมจะ มาตอบนะครับเรื่องไหนที่ผมรู้นะครับผมก็จะมาตอบนะครับส่วนเรื่องไหนที่ผมยังไม่รู้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ไปหาคำตอบมาให้ละกันนะครับก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ สวยมากนี่นะครับเป็นไม้ด่างต้นที่สามที่สี่ของผมเนี่ยนะครับ สำหรับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปละ